กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มื้อนี้ผมจะขอเล่าเรื่องประสบการณ์ควายธนูอาคมครับ ประสบการณ์คนแรกนี่อยู่กรุงเทพครับ เพิ่นได้ควายธนูผมไป บัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า ที่เลาได้ไปรอบแรกหั้นเป็นแบบขนาดบูชาประมาณ 6 นิ้ว เลาบูชาไปครั้งแรกเลาก็ว่าขนลุกขนพองขึ้น เลาว่ารู้สึกเย็นและเยือกขึ้นมา บัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟัง ผมก็เลยว่า เออ ดีแล้วจั่งซี้นะ บัดนี้ แล้วบัดนี้ครั้งที่สองก็คือเลาก็ได้เป็นแบบประมาณ 2 หรือ 3 นิ้วนี่ล่ะ ผมก็จำบ่ได้ ตอนนั้นผมก็เฮ็ดได้บ่หลายมั้งแต่ก่อน พอบัดนี้เพิ่นได้ไปแล้วเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังอีกว่า รู้สึกเย็นๆ ตรงแขนนะซั้น ผมก็ว่า เออ เขาเฮ็ดให้รับรู้แค่นั้นก็โอเคแล้วนี่นะ และบัดนี้ครั้งที่สามเลาก็เจออีก บัดนี้ก็คือเป็นควายธนูหล่อโบราณเป็นรุ่นแรก บัดนี้เพิ่นได้ไปประมาณสามตัว เพิ่นเอาไปไว้บ้านเพิ่นอยู่ต่างจังหวัดสองตัว แล้วบัดนี้เพิ่นเอาไว้บ้านเพิ่นอีกหลังหนึ่งหั้นตัวหนึ่ง แบบบ้านที่เพิ่นอาศัยอยู่นะครับ บัดนี้ <coughs> เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยเอาคู่หนึ่งน่ะไปไว้พุ้น บัดนี้ปรากฏว่ารู้สึกว่าขนลุกขนพองขึ้นแรงขึ้นกว่าเก่า เพิ่นว่านะ ผมก็เลยว่า โอ้ ดี ถือว่าใช้ได้นะ ผมก็เลยว่า เออ ถือว่าผ่านนะครับ อันนี้ก็เป็นประสบการณ์คนแรก ก็อาจสิแบบบ่ยาวปานใดครับ ต่อมาครับก็เป็นประสบการณ์คนที่สองอยู่กรุงเทพคือกัน คนนี้เคยบูชาควายธนูผมไปอยู่ประมาณครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่ล่ะ ผมก็จำบ่ได้แล้ว บัดนี้ก็คือแบบว่าตอนนั้นผมก็คุยกันกับเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นก็เล่าให้ผมฟังว่าก็คือบ้านที่เพิ่นอยู่น่ะมันเป็นทางสามแยก มันเป็นทางผีผ่าน มันเป็นทาง มันเป็นสามแยก มันเป็นแบบว่าเป็นบ้านสวนนะ ง่ายๆ ครับ บัดนี้มันเป็นแบบบ้านปู่เพิ่น ปู่เพิ่นก็เสียชีวิตไปแล้ว ไปแต่โดนแล้วนะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่า อย่างเช่นเป็นมื้อวันพระวันโกนจั่งซี้ ลาวบอกว่าได้ยินเสียงเปรตเลยก็มี เพิ่นว่า ผมก็งึดคือกัน ผมก็ยังขนลุกเด้ เพิ่นเล่าให้ผมฟังนี่ผมยังขนลุกเลยเรื่องนี้ เพิ่นก็เลยแฮนกง เพิ่นก็เลยแบบว่าตอนนั้นผมก็คุยกัน บัดนี้เพิ่นก็ถ่ายภาพให้ผมเบิ่ง เป็นแบบนี้แบบนี้ บัดนี้ผมก็เลยเบิ่งแล้วผมก็เลยรู้สึก เออ ขนลุกขนพอง โอ้ หนักอยู่เด้อเนาะ ถือว่าเป็นที่เข็ดที่ขวางอยู่ซั้นดอก ผมก็เลยว่า เอ้า คันซั้นลองเอาควายธนูไปเบิ่งเด้อซั้นดอก บัดนี้ปรากฏว่าก็คือก่อนเพิ่นสิได้ควายธนูผมไปหั้น ลาวก็เลยเล่าให้ผมฟังว่า ผมเกิดมาน่ะ ผมไม่เคยเห็นควายที่ไหนมาเดินมาเยินอยู่หน้าบ้าน เขาว่าจั่งซั้นนะ เรื่องนี้ก็แปลกคือกัน บัดนี้ก็คือลาวว่า ตอนเพิ่นก็บอกว่าสวดมนต์หรือสวดมนต์ทำวัตรเย็นอิหยังเสร็จแล้ว เพิ่นก็หลับไป เพิ่นว่านะ บัดนี้เพิ่นฝันเห็นอยู่ประมาณตี 2 หรือตี 3 นี่แหละ แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังว่าบัดนี้ เพิ่นก็เลยได้ยินเสียงอิหยังย่างอยู่หน้าบ้าน บัดนี้เพิ่นก็เลยเปิดหน้าต่างเพิ่นออกไปเบิ่งบัดนี้ ปรากฏว่าเห็นเป็นควายหนุ่มโตหนึ่งโตดำเงา ใหญ่ๆว่าซั้นย่างวนอยู่หน้าบ้านเลาอยู่บ่ไปไสเฮ็ดจั่งใดก็บ่ไป จ้องมองคนเลี้ยงน่ะอยู่ตลอดเวลา บัดนี้จ้องไปจ้องมาบัดนี้เพิ่นก็เลยเอ๊ะควายมาแต่ไสว่าซั้นเพิ่นก็นึกว่าควายชาวบ้านที่หลุดออกมา แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยมาถามผมว่าถ้าเห็นแบบนี้น่ะจะเป็นอิหยังบ่ว่าซั้น ผมก็เลยบอกว่าเออบ่เป็นหยังดอกครับอันนั้นแบบว่าเขาไปตามเขาอยากไปอยู่นำของพวกนี้มักเลือกเจ้าของซั้นดอกผมก็เลยบอกเพิ่นไป บัดนี้เพิ่นก็เลยได้ไปมื้อแรกปึ๊บ แล้วก็เลยเฮ็ดพิธีตามที่ผมบอกบัดนี้ ก็ปรากฏว่าเลาว่าขนลุกขนพองขึ้น เลาว่าคือจั่งแบบอารมณ์แบบ คือจั่งแบบอารมณ์แบบโกรธขึ้นมาโดยบ่ทราบสาเหตุจั่งซี้นะ เพิ่นว่าอารมณ์แบบฉุนแบบหนักเลยนะแบบว่าทั้งที่ว่าบ่เคยเป็นนะเพิ่นว่า แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟังอีกว่า ประสบการณ์เลาก็เลยว่าได้ไปมื้อแรกเลาว่าได้ยินเสียงเลยบัดนี้ ได้ยินเสียงฝีเท้าย่างอ้อมเรือนอ้อมซานเพิ่น บัดนี้เพิ่นว่ารู้สึก ตอนเพิ่นได้ควายของผมไปเลี้ยงเนาะเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังว่า รู้สึกว่าดีขึ้นจากหนักให้กลายเป็นเบาจั่งซี้นะเพิ่นว่ารู้สึกดีขึ้นดีขึ้นกว่าเก่าบัดนี้เพิ่นว่าเออรู้สึกสบายใจขึ้น บัดนี้อันนี้ประสบการณ์ของเพิ่นอีกครั้งที่สองนี่ก็คือแบบว่าเพิ่นย้ายบ้านเพิ่นไปอยู่บ้านแฟนเพิ่นจั่งซี้นะ <coughs> เป็นบ้านจั่งใดบุผมก็บ่รู้ดอก เพิ่นไปซื้อบ้านหลังใหม่แล้วบัดนี้ปรากฏว่า คือเป็นบ้านปูนหรือจั่งใดผมก็บ่รู้ดอกเพราะว่าผมก็บ่ได้สอบถามนั่นนะบัดนี้ เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟังว่าแบบนี้แบบนี้นะ บัดนี้เพิ่นเล่าให้ฟังว่าเพิ่นไปอยู่บ้านหลังนั้นบ้านหลังใหม่นี่ที่ว่านี่ ปรากฏว่า เจอสัมภเวสี เป็นผีผู้หญิง ลักษณะเป็นแบบ ใส่ชุดดำหน้าตาบวมน่าเกลียดน่ากลัว คือจั่งแบบเป็นผีสัมภเวสีเร่ร่อนที่ว่ามัน แอบซ่อนเร้น แอบเข้ามานี่มาอยู่บ้านอยู่เรือนเพิ่นจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้เลาก็เลยฝันว่าได้สู้กับผีตัวนี้พร้อมเลาว่านะ เลาว่าก็เกือบเอาตัวบ่รอดเลาว่านะ เพิ่นก็เลยนึกได้เพิ่นก็เลยมาถามผมว่า ทำหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งซั้นซี้ผมก็เลยว่าเออแนะนำไปเอ้า ถ้าว่าเอาตัวเดียวไปอาจสิเอาบ่อยู่ก็เลยว่าเอ้าคันซั้นเอาไปเบิดเลยซั้นดอก กันไว้ดีกว่าแก้แล้วบัดนี้ผมก็เลยแนะนำเอาควายธนูที่ว่าเพิ่นได้ผูกของผมไว้น่ะ เอาไปลองไว้เบิ่งเด้อว่าถ้ามัน สิดีขึ้นซั้นดอก แล้วบัดนี้ปรากฏว่ามันก็ดีขึ้นอีหลีครับบาดนี้ดีขึ้นมาอีหลีแหมบาดนี้ ดีขึ้นคือเก่าคือจั่งแบบอยู่บ้านหลังแรกเลยเลาว่า อันนี้ก็เป็น ประสบการณ์ คนที่อยู่กรุงเทพคนที่สองครับ ต่อมาครับเป็นประสบการณ์อยู่กำแพงเพชรอีกคนหนึ่ง คนนี้เขาได้เป็นแบบขนาดพกพาตัวน้อยน้อยดอก 1 นิ้วหรือ 2 นิ้วนี่ล่ะเพิ่นได้ผมไปบัดนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยได้ของผมไปแม่นบ่บัดนี้ ปรากฏว่า อิหยังเกาะล่ะ เพิ่นบอกว่าได้ไปมื้อแรก รู้สึกมันมีอิหยังมาซนบ้านซนเรือนเลา กระแทกนี่ขั้นรุนแรงเลย เลาว่าเสียงดังปังเลย บัดนี้สักพักหนึ่งเพิ่นก็ได้ยินเสียงอิหยังแล่นตึงตึงตึงอยู่เทิงเรือนนะ บ้านเพิ่นหั้นมันเป็นบ้านปู่หรือเป็นบ้านตาหรือจั่งใดเขาบ่รู้นะ เป็นบ้านเก่าออกแบบโบร่ำโบราณเลยครับ งามอีหลี รูปทรงบ้านนี่งาม ออกแนวแบบโบร่ำโบราณอีหลีนะ เพิ่นก็อยู่ตัวคนเดียวบัดนี้เพิ่นว่านะ บัดนี้คือเลาว่าได้ยินเสียงนะ กลางวันประมาณช่วงบ่ายบ่ายเลาว่านะ ได้ยินเสียงวิ่งรอบเรือนรอบซาน เลาว่าเลาตกใจ เลาว่า เอ้า อิหยังแล่นจั่งซี้นะ เลาว่า อันนี้ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่านึกได้ โอ้ เพิ่นได้ควายธนูผมไปเลี้ยง เพิ่นก็เลยนึกได้ ผมก็เลยบอกว่าส่วนใหญ่ได้ไปวันแรกมันสิเจอเคสแบบนี้แบบนี้นะ ผมก็เลยบอกเลาไป ก็เลยว่า เอ้า ได้ไปแล้วก็ต้องเอาใจใส่เขาเด้อจั่งซี้นะ ผมก็แนะนำไป อันนี้ครับก็สิเป็นประสบการณ์คนที่อยู่กำแพงเพชรครับ แล้วบัดนี้ก็สิมีประสบการณ์อีกคนหนึ่ง อยู่ จังหวัดใดน้อ เพิ่น <coughs> ผมจำบ่ได้แล้วนะ เพราะว่าอยู่จังหวัดใดนี่ล่ะ ผมก็ลืมแล้ว แต่ผมจำได้เรื่องราวน่ะได้อยู่ บัดนี้เพิ่นได้ไปอีกคู่หนึ่ง ควายธนูเนี่ย เลาได้ไปคู่หนึ่ง เลาว่า ตอนนั้นแบบว่าผมก็โทรคุยปรึกษาอิหยังกัน เว้าหยังกันจั่งซี้นะ พูดคุยกันอยู่ เลาก็เลยเว้าไปเว้ามา ปรากฏว่าคือจั่งมันมีลมแหม ลมพุ่งเข้ามากระแทกรูปภาพเลาที่ห้อยไว้อยู่ในบ้านแหม ล้มเองได้เฉยแหมครับ ผมก็ยังงึดคือกัน เอ้า มันเป็นไปได้จั่งใดหั้นนะ เพิ่นว่ามันเป็นลมก้อนใหญ่ใหญ่แหมพุ่งเข้ามาในเรือนในซาน เลาว่านะ แป๊บเดียวมันก็หายไปเลย เลาว่านะ อันนี้ก็เพิ่นก็ว่าแปลกคือกัน บัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟัง อันนี้บ่รู้ว่า ผมก็จำบ่ได้นะประสบการณ์คนนี้ ที่ผมเล่าเมื่อกี้เนี่ย ผมจำบ่ได้ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใด ผมก็ลืม เพราะมันก็โดนแล้วนะ แล้วบัดนี้เป็นประสบการณ์ครั้งที่สามนี่ก็คือเป็นคนอยู่ทางชัยนาท คนชัยนาทนี่เพิ่นได้ประเภทเขาแก่ไป เลาก็เลยบอกว่าได้ไปมื้อแรกเลาก็เลยแบบว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดผิด แต่งขันครูขันคายผิดเนี่ยนะ ผมก็เลยว่า เออ ถ้าว่าเฮ็ดผิดก็ต้องขอขมาเพิ่นเด้อซั้นดอก ก็เลยบอกเพิ่นไป <coughs> แล้วบัดนี้เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟังว่าบัดนี้ เล่าไปเล่ามาบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอัญเชิญไปมื้อแรก เจอเลย ลาวว่าได้ยินเสียงควายฮ้อง ฮ้องลั่น ฮ้องลั่นอันหม่องที่เพิ่นทำงานเพิ่นน่ะ วันนี้เพิ่นก็เลยตกใจ เพิ่นก็เลยย่างไปเบิ่ง เอ๊ะ เสียงมาแต่ไสจั่งซี้นะ เพิ่นก็ย่างไปหาแล้วก็บ่มีนะครับ หาจั่งใดก็บ่มี บัดนี้ครั้งที่สองก็คือ คนที่ทำงานเพิ่นก็เจอคือกัน เจอก็สิแม่นหลายคนอยู่ล่ะ นี่ผมก็บ่แน่ใจนะครับ บัดนี้ประสบการณ์เพิ่นที่ได้ไป เพิ่นก็ว่ายามมื้อเช้านี่เพิ่นก็เอิ้นไปนำ เพิ่นก็รู้สึกว่าขนลุกขนพองขึ้นมานะครับ เพิ่นก็เลยเล่าให้ผมฟังบัดนี้ อันนี้ก็ครับ ก็อันนี้ก็สิเป็นประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามานี่ เรื่องนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ถ้ากับเรื่องก็มันก็สิบ่ยาวปานใดแล้วครับ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับฟังรับชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็ขอกราบคำว่า สวัสดีครับ